ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อตีสถานการณ์แนวชายแดนไทยของเราเหมือนเดิมครับที่เรียกว่าคลิปนี้มีข่าวดีออกมาเยอะมากถึงขั้นตอกฝาลงเขมรได้เลยที่ตะลึง ยี่สิบเก้า ชาติครับตาสว่างตอบรับไทยเราพร้อมกับสหรัฐอเมริกานั้นมอบเงินช่วยเหลือกว่า สามพัน ล้านบาทซึ่งกรณีนี้ฮุนเซนเนี่ยอาจจะน้ำลายไหลเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นเงินที่หลายๆชาตินระดมกันให้กับเขมรเนี่ยก็ยังไม่เท่าไทยเราซึ่งก็ยังรวมถึงกองทัพไทยเราครับเด็ดขาดปิดตายกว่าหนึ่งปียกระดับห้าข้อตลอดแนวชายแดน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร นะครับงานนี้เขมรพังยับแน่นอนขณะเดียวกันเราก็ได้ความ น่าเชื่อถือกลับมาด้วยก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆกับคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยทูตต่างประเทศเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามกับฝั่งไทยเราที่เสนอความจริงแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆชาติจากต่างประเทศครับก็เริ่มตาสว่างกันมากขึ้นหลังจากล่าสุดผู้บัญชาการกองทัพอากาศของเราครับมีการพบปะ ยี่สิบเก้า ผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศนะและก็มีการชี้แจงว่าปฏิบัติการทางอากาศของไทยเราเนี่ย เป็นไปอย่างมืออาชีพซึ่งเป็นการแถลงเหตุการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับให้แก่ผู้ช่วยทูตทหารต่างชาติประจำประเทศไทยนะครับทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนนะจาก ยี่สิบสอง ประเทศเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อปฏิบัติการทางทหารของฝั่งไทยเราด้วยโดยเฉพาะการใช้เครื่องบินทบโจมตีฝั่งของเขมรเองโดยฝั่งกองทัพอากาศไทยเราครับมีการยืนยันออกมาว่าปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพไทยนั้นเกิดขึ้นจากการถูกละเมิดดินแดนซึ่งก็นำไปสู่การปฏิบัติการทางทหารนะครับเพื่อปกป้องอธิปไตยและลดความสูญเสียประชาชนในพื้นที่ของฝั่งไทยเราเองแล้วก็ยืนยัน นะครับว่าปฏิบัติการทางอากาศของไทยเรานั้นมีความเป็นมืออาชีพครับและก็เป็นไปด้วยความยับยั้งชั่งใจอย่างสูงซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางการป้องกันตัวเองและกฎหมายระหว่างประเทศโดยเน้นเฉพาะการโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นเพื่อที่จะให้เขมรนั้นหมดศักยภาพและปฏิบัติด้วยความระมัดระวังครับใช้ความแม่นยำที่สูงเพื่อให้เกิดผลกระทบเนี่ยน้อยที่สุดต่อพลเรือนของฝั่งเขมรเองอ่ะอันนี้ก็เป็นการชี้แจงของฝั่งไทยเราเราไม่ได้มีการชี้แจงเพียงแค่คำพูดอย่างเดียวครับคือเราเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนนะว่าเราเล็งไว้ตรงไหนมันก็ลงตรงนั้นนะครับแทบจะไม่ได้มีความเสียหายกับ พลเรดือนอของเขมรเลยแล้วก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งว่าแม้ขณะนี้เนี่ยกลประกาศครับยังคงดำรงความพร้อมในการปฏิบัติอยู่หากเกิดความตึงเครียดใดๆก็ตามแต่ว่าสิ่งที่พลิกที่สุดขอองค์การแสดงการนี้นะครับก็บอกว่าเหตุปะทะแนวชายแดนรอบที่แล้วเนี่ยยี่สิบวันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับมีการใช้อาวุธทางอากาศและการทิ้งระเบิดในระดับความรุนแรงเนี่ยมากกว่าการปะทะรอบแรกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสามเท่าด้วยกันนี่เป็นการสะท้อนถึงการยกระดับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างมีนัยสำคัญจริงๆอ่ะอันนี้ก็เป็นการแถลงชี้แจงออกมาครับให้กับผู้ช่วย ทูตทหารต่างประเทศเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสองชาติยี่สิบเก้าคนพอได้ฟังแบบนี้แล้วโอ้โหหนักหอนะเหลือเกินนะครับคือเราใช้ปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยมากกว่ารอบที่แล้วเดือนกรกฎาคมถึงสามเท่ารอบนั้นว่าหนักแล้วเขมรสูเสียรอหนักแล้วครับแต่ว่ารอบนี้หนักกว่าเดิมอีกนะครับคือไม่แปลกใจเลยที่เขมรจะสูญเสียแนวรบให้กับเราเนี่ยสามสิบห้าแนวรบแล้วเรายึดมาได้เนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตันรอกิงคือหมดข้อสงสัยทันทีครับเพราะว่าเราจัดหนักจัดเต็มเขมอนอเหลือเกินขณะที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงมาตรการเด็ดขาดของไทยเรากันบ้างที่เพิ่งอัปเดตกันมาครับก็คือมีการออก ห้ามมาตรการเด็ดขาดคุมพื้นที่แผ่นดินไทยของเราบริเวณแนวชายแดนหลังจากที่ยึดมาได้จากเขมรแล้วครับเราจะคงกำลังไว้อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปีถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะอยู่ในการควบคุมของไทยเราก็ตามครับแต่ก็ยังไม่สามารถไว้วางใจเขมรได้เลยโดยก็เป็นทางด้านของพลเอกณัฐพลนักพาณิชย์รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของฝั่งไทยเราครับที่ออกมากล่าวว่าได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชายแดนช่องบกช่องอันม้าในจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ได้รับรายงานในพื้นที่ว่าสถานการณ์เนี่ยอยู่ในการควบคุมของฝั่งไทยเรานะซึ่งก็คาดว่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่เราก็ไว้ วางใจเขมรไม่ได้ทางกองทัพไทยเราเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติการทุกเวลาเลยโดยยังยืนยันนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้รับฟังจากทุกหน่วยรายงานครับท่าทีกำลังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมนเนี่ยเรา ก็รู้ความเคลื่อนไหวเกือบทั้งหมดซึ่งก็มีการกล่าวออกมาเหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการยึดภูมิประเทศก็ว่ายากแล้วแต่ว่าการรักษาเนี่ยมันยากยิ่งกว่าเพราะเขมรจะมาไม้ไหนเรายังไม่รู้เลยนะครับจะมา